เป็นคนขี้เบื่อ เพราะฉะนั้นทำคอนเทนต์อะไรต่างๆ ช่องพี่ฟ้าจะเป็นคนหลากหลาย เวลาสังเกตถ้าใครมาติดตามช่องพี่ฟ้าพี่ฟ้าบอกเลยว่า คุณจะได้เพลิดเพลินกับช่องพี่ฟ้าที่เข้ามาดูคลิปแต่ละคลิปมันช่างเพลิน มันช่างแบบครบ ไหนจะฟังเพลง ไหนจะดูดวง ไหนจะดูเต้น ดูตลก มีไอเดียต่างๆ ให้คุณได้เอาไปเผื่อบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะไปเกิดไอเดียไป get ไอเดียนะคะ ใช่ไหมแบบพี่ฟ้าก็เลยชอบทำอะไรแบบนี้นะคะ แต่ยืนหนึ่งคือดูดวง ยืนสองคือขอบคุณมากค่ะน้องยุ้ย คือเป็นตัวแทนของ ATOMY เกาหลีนะคะ พี่วันนี้นะคะ ต่อไปเนี่ยพี่จะมาไลฟ์สดกลางวันเนี่ย ถ้าพี่มีเวลาจะไลฟ์สดกลางวันเกี่ยวกับ ATOMY เกาหลีเรื่อยๆนะคะ ใครที่พร้อมใครที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทส่งข้อความมาถามได้นะคะนะ พี่ไม่ได้เป็นพวกเรียกอะไรนะ call center ไม่ต้องกลัว มีตัวตนนะคะพี่มีตัวตนนะคะมีทีเนี้ยเราก็มองหาสินค้าที่มันทำไมที่มันดีแล้วถูก อันนี้คือความเป็นมานะที่พี่เข้ามาสู่ธุรกิจ ATOMY ตอนแรกไม่ได้จะมาทำเป็นตัวแทนพรีเซนเตอร์นะทุกคน คือแบบไปเห็นพี่คนหนึ่งโหหน้าใสมาก ทีแรกไปถามเขาว่าฉีดอะไรป่ะเนี่ย ฉีดหน้าฉีดอะไรป่ะว่าทำไมหน้ามันใสอะไรเงี้ยเขาบอกไงว่าเขาใช้โฟม deep cleanser peeling gel มาร์กหน้า four set ของ ATOMY เกาหลีพี่ก็งง อะไรอ่ะไม่รู้จัก <laughs> พี่บอกอะไรไม่รู้จักของเกาหลี พี่ก็บอกว่าไงว่าแพ้เปล่า แพ้ง่ายปะเนี่ย แพงไหมคำถามแรกพี่ถามนี้ก่อน พี่ลืมบอกคำถามแรกพี่ถามว่า แพงเปล่าแพงเปล่าเพราะพี่แกดูรวยไงพี่แกดูรวยนะ พี่ก็แต่งตัวแบรนด์เนมทั้งตัวนะ พี่ก็เลยนึกว่ามันแพงไง ATOMY เกาหลีถูกปะใครจะไปคิดว่ามันจะถูกก็มีทีมงานนะคะ บอกเลยว่าเป็นทีมงานแบบระบบขาวใสนะคะ ไม่ได้dark side หรือแต่อย่างใดเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับว่ามีสินค้าแล้วก็ไม่ต้องกักตุนสินค้าสำหรับท่านใดที่จะทำหารายได้เสริม แต่ท่านใดที่ชอบใช้สินค้าอยู่แล้วนะคะ อยากจะเป็นผู้บริโภคก็สามารถทักแชทนะคะมาสอบถามได้ว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างอ่ะไปดูคลิปรีวิวแล้วผมอยากใช้โฟมหนูอยากใช้โฟมค่ะอ่ะคนที่แต่งหน้าบ่อย คนที่แต่งหน้าบ่อยใช่ป่ะพี่ฟ้าจะมีรีวิว deep cleanser เนาะ deep cleanser เนี่ยจึ้งมากทุกคนนะ deep cleanser เป็นไงใช่ป่ะ เอาอย่างนี้สินค้าของ ATOMY ทุกตัวสกินแคร์พี่ฟ้าขอรับประกันจากชีวิตเลยว่า คนที่ผิวแพ้ง่าย มีปัญหาแพ้ง่าย กลัว ขอให้บอกว่าอย่ากลัว เพราะพี่ฟ้าเป็นคนแพ้ง่ายมาก แล้วเป็นคนที่กลัวการใช้สินค้าที่แบบมั่วๆตัวๆมากใจนะคะ ให้ทักแชทนะคะ สั่งกับพี่ฟ้าได้ พี่ฟ้าเป็นตัวแทนนะคะ ก็สินค้าเนี่ย จะแท้ทรู 100%ถ้าสั่งกับตัวแทนนะคะ ATOMY เกาหลีเนาะถ้าเป็นอยู่ในโลกออนไลน์หรือติดตะกร้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วไม่มั่นใจว่าจะของแท้หรือเปล่า 100%นะคะ เพราะว่า ทุกคนก็รู้อยู่ใช่ป่ะของก๊อปปี้มันเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่เป็นตัวแทนขายสินค้านะคะ ของดีบอกต่อแล้วก็ราคาไม่แพงสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็มีเฮโมฮิมนะคะ ให้ช่วยแล้วก็ช่วยได้จริงนะคะ ในเรื่องของคนที่เป็นเกี่ยวกับโรคต่างๆเนี่ยเฮโมฮิมของเกาหลีเนี่ยเขาก็ใช้ได้ดีจริงๆก็มีช่องทางต่างๆ ที่สามารถเข้าไปดูได้ในโลกออนไลน์นะคะนะแล้วก็มีวิตามินซีคอลลาเจนวิตามินซีผสมคอลลาเจนไปด้วยที่พี่ฟ้ากินอยู่ตลอดนะคะโอเมก้า3ง่ายนู่นนี่นั่นพี่บอกเลยลอง ต้องลองสุดจึ้งจริงๆทุกคน นะคะบอกเลยนะคะนี่นะคะอนาคตจะโด่งดังมากนะคะ จะโด่งดังนะเป็นถ้าใครมองว่าเป็นเครือข่ายไหมอ้าว นะก็เป็นเครือข่ายขายสินค้าที่มี Factory จริง เป็นเครือข่ายสีขาวนะธุรกิจสีขาวจริงๆนะมีโรงงานสินค้าใหญ่โตมากอยู่ที่ประเทศเกาหลี แล้วก็เป็น ATOMY เกาหลีที่ มีหลายสาขาตอนนี้ทั่วโลกอเมริกา ประมาณน่าจะ 27 ประเทศแล้วมั้ง ฟังนะคะ แล้วก็ไปดูคลิปรีวิวนะคะ ที่พี่ฟ้าไปรีวิวอยู่ในคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ ในช่องพี่ฟ้าฟ้า Blue Sky 55 นะคะทุกคนนะ แล้วถ้าใครสนใจนะคะที่จะแบบมองหารายได้เสริม นะคะ มองหารายได้เสริม มองหาอะไรที่รายได้นอกเหนือจากการที่เราทำงานประจำนะคะ ก็ปรึกษาทักแชทมาได้นะคะ